ต่อไปก็จะเป็นการบำเพ็ญบารมีนะทีนี้ เราจะต่อลมหายใจ ของปีนี้ ไปจนถึงปีหน้า แต่เราจะฝึก เพื่อที่จะเอาลมมาอยู่ในชีวิตประจำวัน ที่เราได้มานั่งอยู่รวมกันในวันนี้ อดีตชาติของเราทุกคน เคยร่วมบำเพ็ญบารมีมาด้วยกัน เคยฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเอง เคยได้ร่วมกันทำกรรมดีมาในอดีตชาติที่ผ่านมา อาจจะไม่เป็นชาติ ที่หนึ่งอาจจะเป็นชาติที่ ยี่สิบ สามสิบชาติที่ไหนก็ได้ที่อาตมาได้อธิบายไป เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ สาเหตุที่เราได้มานั่งบำเพ็ญบารมีด้วยกันในวันนี้ เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ต่างคนต่างก็เป็นผู้ที่มีบารมีสั่งสมมาในอดีตชาติ มาพบกัน ได้มาประพฤติปฏิบัติร่วมกัน เขาเรียกว่ามาต่อลมหายใจ เพราะใครก็ตามที่มาในจุดนี้ อาตมาก็จะสอนให้หายใจ สอนให้กำหนดลมหายใจสอนให้เดินตามรอยบาทพระศาสดา แต่พอทีนี้มันมีโอกาส ที่เราได้มาอยู่รวมกัน อาตมาก็ถือโอกาสได้สร้างบารมีเหมือนกัน ได้แนะนำแนวทางการปฏิบัติ ที่ถูกต้อง ให้ฟังทุกวัน วันละหลายๆรอบ จะได้อธิบายแนวทางให้เข้าใจ สิ่งที่เราไม่เคยได้ยินบางคนก็เพิ่งจะได้ยิน ก็เป็นโอกาสดีที่อาตมาก็ได้บำเพ็ญบารมีเหมือนกัน ก็เป็นการสร้างบารมี แต่เราทำอยู่ก็คือการสะสมบารมีเพื่อที่จะให้บารมีมันเต็ม ทำให้บารมีมันเต็มที่ เราก็ต้องสะสม ที่อาตมาได้พูดอยู่ทุกๆวัน ก็คือสิ่งที่ยากที่สุด เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ สิ่งที่ง่ายมันไม่ค่อยมีประโยชน์ อย่างที่อาตมาพูดไป มันเป็นสิ่งที่ยาก แต่ทำแล้วมันมีประโยชน์ เราควรเลือกทำในสิ่งที่ง่ายหรือเลือกทำในสิ่งที่ยาก เพราะสิ่งที่ง่ายมันไม่ค่อยมีประโยชน์ หรือใครว่าการระลึกอดีตชาติที่อาตมาพูดถึงทุกขสัจจะง่ายหรือยาก มันยาก แต่มีประโยชน์ไหม ก็สามารถหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้ แล้วถามว่าสามารถเห็นได้ไหม สามารถเห็นได้แน่นอน ไม่ต้องสงสัยเลยในจุดจุดนี้ ขอให้เรามีสมาธิที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ สมาธิภิกขเวภาเวทะ สมาหิโตภิกขเวภิกขุยถาภูตาปชานติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิ ภิกษุผู้มีใจตั้งมั่นแล้วจะรู้และเห็นตามความเป็นจริง เป็นไปได้ไหมที่เราไม่เจริญสมาธิแล้วเราจะรู้เห็นอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง ก็ไม่มีทาง ถ้าไม่ต้องเจริญสมาธินอนอยู่บ้านก็รอไปพระนิพพานเลย เอาแบบนั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติของเราก็คือก้าวแรกของการปฏิบัติ ทุกๆวันเราจะเริ่มต้นปฏิบัติ ใหม่เสมอ เราจะไม่เป็นผู้ที่เก่าในการปฏิบัติ ถ้าเราเป็นผู้ที่เก่า เราก็จะเห็นแต่สิ่งเก่าๆ เราจะไม่เห็นสิ่งใหม่ๆ เราก็จะไม่เห็นเรื่องของพรุ่งนี้ เราก็จะเห็นแต่เรื่องเก่าๆ คือเรื่องของอดีต ที่ผ่านมา วันนี้ปฏิบัติดี ก็คาดหวังว่าพรุ่งนี้ขอให้เป็นแบบนี้ แต่มันจะเป็นไปได้อย่างไร ใช่ไหม เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ เราถึงจะเห็นสิ่งใหม่ๆในชีวิต ก็เหมือนกับเรากำลังนั่งอยู่ตอนนี้ แม้แต่เรามีความเข้าใจบ้าง หรือไม่เข้าใจบ้างในการหายใจ แต่อาตมาคิดว่าเข้าใจกันหมดทุกคนแล้ว พอได้พูดอยู่ทุกวัน อาตมาก็พูดแต่เรื่องเก่าๆ มาถึงตอนนี้อาตมาก็จะพูดอีก พูดอยู่นั่นแหละ เกี่ยวกับการหายใจ เพราะต่อไปก็จะไม่พูดอีกแล้ว เพราะเราอธิบายมาจนถึงทุกขสัจและสมุทัยสัจจะโดยบังเอิญ โดยไม่ได้มีใครคิดมาก่อนว่าอาตมาจะมาอธิบายเรื่องแบบนี้ให้ฟัง ไม่มีใครคิดหรอก พอได้มาแล้วมีโอกาสก็จะได้ให้ความรู้ สิ่งที่เราไม่เคยได้ยิน พอเราได้ฟังอาจจะจำได้ว่าอ๋อ สิ่งที่เราได้ยินไปบางคำเราอาจจะเคยได้ยินมาจากในอดีตชาติก็ได้ อาจจะเคยไปฟังสาวกคนใดคนหนึ่ง อาจจะไปเคยฟังพระภิกษุสงฆ์คนไหนพูดให้เราฟังมาในอดีตชาติก็ได้ พอเราได้ยินแล้วมันรู้สึกมีความปิติ บางทีไปนั่งสมาธิหลับตาลงเห็นแต่หน้าอาจารย์ เห็นแต่หน้าอาจารย์ เห็นแต่หน้าคนพูดไปนั่งลง จำคำใดคำหนึ่งเอาไว้ อันนี้แหละ ในสมัยพระพุทธกาลนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลือกแสดงธรรม ต่อบุคคลเดียวนะบางที คนนั่งเป็นพัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ว่าคนที่นั่งอยู่ตรงนู้นจะบรรลุธรรม พระพุทธองค์ก็แสดงเรื่องนั้นแหละ บุคคลที่นั่งฟังอยู่ไม่บรรลุธรรมก็เป็นการสะสมบารมี สำคัญมาก บางคนได้ยินคำเดียวกันแต่ไม่เข้าใจ แต่คนที่บรรลุคือคนที่เข้าใจ อย่างที่เราพูดอยู่นี่แหละ แม้แต่ขนาดฟังมาตั้งหลายวัน ก็มีคนบรรลุไหม มันไม่มีแล้วในยุคนี้ บุคคลที่จะสามารถหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้ อย่างที่อาตมาพูดก็มีอยู่สี่จำพวก สี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือผู้ที่ให้ทานมากๆ ทำบุญให้ทานมากๆ อย่างท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีแล้วก็นางวิสาขา ให้ทานก็บรรลุเป็นพระอริยบุคคลเลย ส่วนประเภทที่สองก็บุคคลที่สามารถฟังธรรม แม้ฟังธรรมไม่ถึงห้าคำก็บรรลุเป็นพระอริยบุคคลเลย แต่ทุกวันนี้ฟังธรรมทั้งวันมีคนบรรลุไหม ไม่มีแล้ว ก็มีท่านพระสารีบุตรและมหาโมคคัลลานะ ที่ฟังธรรมแล้วก็บรรลุเลย บุคคลเช่นนั้น ฟังธรรมแล้วบรรลุ ให้ทานแล้วบรรลุ นั่นคือการสะสมบารมีมาในอดีตชาติพอสมควร แต่บุคคลประเภทที่สามที่จะสามารถหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้ก็คือกลุ่มของศีลสมาธิและปัญญาหรืออริยมรรคมีองค์แปด เอกายโน ทางสายเดียว เท่านั้น คือกลุ่มของเรานี่แหละ นั่งอยู่นี้แหละ ศีลสมาธิปัญญา สองอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้สำหรับเราอีกแล้ว มันไม่มีแล้วยุคนี้สองอย่าง ส่วนบุคคลประเภทที่สี่ก็บุคคลที่เขาเรียกว่าปทะปรมะบัวที่อยู่ใต้น้ำ เกิดเข้ามาในพระพุทธศาสนาแต่ไม่มีโอกาสที่จะได้ฟังธรรม ไม่มีโอกาสที่จะได้นั่งสมาธิ แต่เคารพพระพุทธศาสนาอยู่ แม้แต่พระพุทธรูปก็ไม่มีโอกาสที่จะได้กราบ อย่างเช่นสัตว์นรกนี่ เขาสามารถบรรลุได้แต่ต้องรอไปอีกหลายชาติพอสมควร เกิดเข้ามาในพระพุทธศาสนาแต่ไม่เคยได้ตักบาตรทำบุญ ไม่เคยแม้แต่ฟังธรรม แต่เคารพศาสนาอยู่ กลุ่มนี้ก็สามารถหลุดพ้นได้แต่ต้องรอระยะเวลาคือการบำเพ็ญบารมี ไม่รู้ว่าชาติไหนอ่ะ บุคคลประเภทที่สี่ เราทั้งหลายที่นั่งอยู่นี้เป็นบุคคลที่ประเภทที่สาม ศีลสมาธิและปัญญา โชคดีมาก ยังอยู่ในหมวดของศีลสมาธิปัญญา หมวดของที่หนึ่ง การให้ทานแล้วก็การฟังธรรมไม่สามารถที่จะบรรลุได้แล้ว อันนี้ใครจะพูดว่าบรรลุก็เถียงเลย ไม่ได้ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสไว้แล้ว หลังพันปีและหลังพันห้าร้อยปีไปแล้วสิ่งเหล่านั้นมันจะไม่ปรากฏขึ้นมา แต่หลังพันห้าร้อยปีมาจนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่ใช้งานได้อยู่ก็คืออริยมรรคมีองค์แปดใช้งานได้อย่างจริงจัง คือ คัมภีร์วิสุทธิมรรคปรากฏขึ้นมาในโลกตอน หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง ปีพอดี เป็นคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำนายเอาไว้ ทุกอย่าง แต่เราไม่เคยรู้ เราต้องไปหาศึกษานะ ทางหลุดพ้นจากสังสารวัฏอยู่ไหนไหนเนาะพระสูตรไหนเนาะพาเราไปหลุดพ้น แต่ไปดูในคัมภีร์วิสุทธิมรรคละเอียดลึกซึ้ง แม้แต่ผู้ที่เขียนคัมภีร์วิสุทธิมรรคขึ้นมาครั้งแรกก็โดน ขโมยคัมภีร์นั้น โดนเอาไปเผาไฟเขียนกี่รอบก็ไม่สำเร็จ จนถึงรอบที่สามหรือเปล่าไม่แน่ใจ จึงจะสำเร็จเราจึงได้อ่านจนถึงทุกวันนี้ โชคดีไหม อริยมรรคมีองค์แปดมันปรากฏขึ้นมาแต่เราก็ ศึกษาด้วยตัวเองมันก็ไม่หลุดพ้นเราก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงจะหลุดพ้น เพราะฉะนั้นในวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันของปีใหม่วันนี้ก็จะเป็นวันท้ายปี เราจะมาต่อลมหายใจ เราจะทำความดีต่อตัวเองในวันนี้ เพื่อปีหน้าเราจะเป็นผู้ใหม่ ใหม่ในการปฏิบัตินะ ไม่ใช่เรายังจะอยากเป็นผู้เก่าอยู่อย่าอยากเป็นผู้เก่าเลยเป็นผู้ใหม่ดีกว่า ฉันขอเริ่มต้นใหม่ แต่การเริ่มต้นใหม่ของนักปฏิบัติที่แท้จริงก็คือการเริ่มต้นใหม่ทุกๆวันก่อนที่เราจะหลับตา ทุกๆบัลลังก์ก่อนที่เราจะทำสมาธิ นั่นคือการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่ว่าโอ้ฉันจะเริ่มต้นใหม่ในวันสงกรานต์ ในวันเข้าพรรษาในวันลอยกระทงในวันออกพรรษา ในวันปีใหม่ฉันจะเริ่มต้นใหม่แต่ความจริงแล้วเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกๆวัน แต่ขอให้เราคิด ว่าเราอยากจะหลุดพ้นจากสังสารวัฏ เราไม่ได้อยากได้อยากมี มองโลกให้เป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่าย มองโลกให้เป็นสิ่งที่ไม่งาม อย่ามองโลกว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม ถ้าเรามองโลกว่าเป็นสิ่งที่สวยงามเราก็จะไม่สามารถปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ได้ เพราะยังเห็นโลกเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่ ที่เราพูดกันตอนบ่าย ก็คือการพิจารณารูปปรมัตถ์และก็นามปรมัตถ์สุดท้ายพอเรารู้รูปรู้นามแล้วมันก็รวมกันเป็นขันธ์ห้า ในเวลานั้นเราก็รู้แล้วว่าขันธ์ห้าคืออะไร ขันธ์ห้ามันก็คือตัวทุกข์ พอทีนี้นะ พอเห็นขันธ์ห้าเข้าใจว่าขันธ์ห้ามันเป็นตัวทุกข์แม้แต่เราปฏิบัติ รูปปรมัตถ์ที่อาตมาพูดเดินไปทางไหนก็เห็นแต่ความเกิดดับของรูป คนก็ไม่เห็นภูเขาต้นไม้ไม่เห็นเห็นแต่รูปธรรม นี่คือรูปนี่คือรูปรูปธรรมรูปธรรมรูปธรรมก็คือรูปปรมัตถ์นั่นแหละที่มันเกิดดับเป็นที่อาตมาบอกเป็นรูปกาบ นั่นคือรูปปรมัตถ์ เดินไปทางไหนก็เห็นแต่รูปปรมัตถ์ พอเราปฏิบัติต่อไปที่อาตมาพูดถึงนามปรมัตถ์ก็คือจิตและเจตสิกลักษณะของจิตมันมารวมกับรูปปรมัตถ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจรวมกันก็เป็นขันธ์ห้า เพราะในตาก็มีขันธ์ห้าเหมือนกัน ทำไมถึงมีขันธ์ห้าในตา ในหูก็มีเหมือนกัน ตาเห็นรูป เราเคยได้ยินไหม ตาเห็นรูป โอ้ สวยงาม น่ากินจังเลย เวทนามันก็บอก ถ้าฉันได้กินฉันคงมีความสุข พอสัญญามันก็เกิดขึ้นมาพร้อมกับเวทนา สัญญามันก็บอกว่าใช่เลย สิ่งที่ฉันเห็นในตานี้ฉันเคยเห็นมาแล้ว ถ้ากินก็อร่อย สังขารก็บอกว่า เออ ใช่แล้ว ถ้าฉันได้กินนี่คงจะอร่อย มีแต่ความสุขกายและสุขใจ สังขารมันบอกนะ มันก็ปรุงไปเรื่อย สุดท้ายมาวิญญาณมันก็ตอบสนองความต้องการของเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณมันก็บอกว่าใช่แล้ว ทำตามคำสั่งของขันธ์ห้าต่อไป เพราะว่าเราเป็นผู้ที่แบกขันธ์ห้าอยู่ ในเวลานั้นเราก็เข้าใจแล้วว่าอยู่ตรงไหนก็มีขันธ์ห้า ไม่ใช่ว่าสังขารคือร่างกายและจิตใจ แต่เรายังไม่เข้าใจว่าสังขารคือร่างกายและจิตใจเป็นลักษณะแบบใด เขาเรียกว่าลักษณะรัสสะปัจจุปฐานปทัฏฐาน อาตมาก็จะพยายามพูด แต่มันยังมีอีกเยอะ กี่วันก็ไม่มีทางจะหมด แต่เราจะต้องปฏิบัติไปด้วย ถ้าเราปฏิบัติไปด้วยถึงแม้จะไม่ถึงจุดที่อาตมาพูด แน่นอนมีความเข้าใจ เพราะอินทรีย์เราเริ่มแก่กล้า เราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำอยู่ นั่นคือสิ่งที่เราควรทำ ฉันทะที่เป็นอธิบดี อธิบดีสี่มีอะไรบ้าง ฉันทะที่เป็นอธิบดี พอเรามีฉันทะมีความพึงพอใจในการหายใจเข้าหายใจออก โดยไม่อยากจะหยุดหายใจเลย แสดงว่าเรามีฉันทะที่เป็นใหญ่ พร้อมที่จะกำหนดลมหายใจ แต่ถ้าเราไม่มีฉันทะไม่พร้อมที่จะกำหนดลมหายใจ หน่อยก็อยากทำสิ่งนั้น หน่อยก็อยากทำสิ่งนี้ ไม่อยากดินได้ยินแม้กระทั่งเสียงธรรมะ อยากจะลุกอย่างเดียว อยากจะมองแต่นาฬิกาอย่างเดียว อยากจะให้เวลามันหมุนผ่านไปเร็วๆ นั่นเขาเรียกว่า ฉันทะไม่มีกำลัง แต่ถ้าฉันทะของเรามีกำลังหลับตาลงไป โอ้อยากจะหายใจ อยากอยากจะทำ หลับตาลงไปก็จะเห็นแต่ลมหายใจชัดเจน กำหนดเข้ารู้ชัด หายใจออกก็รู้ชัด ผ่านไปผ่านมาแทบจะไม่อยากหยุดหายใจถ้าเรามีฉันทะ แต่ถ้าเราไม่มีฉันทะจิตของเราไม่สงบ ไม่สามารถที่จะกำหนดลมหายใจได้อย่างติดต่อต่อเนื่อง ได้ก็แค่เต็มที่หนึ่งนาที ที่เหลือกิเลสก็เอาไปกินหมด เพราะว่ามันไม่ชอบ สาเหตุก็คือก็เพราะว่าเราไม่มีความพึงพอใจในการกำหนดลมหายใจนั่นเอง นี่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่ของเราก็คือการกำหนดลมหายใจ นั่นเป็นสิ่งที่ยากที่สุด สิ่งที่อาตมาอธิบายมาทั้งหมดนั้น ความคิดยากอยู่ แต่เมื่อไหร่ที่เราเจริญอานาปานสติจนถึงอัปปนาฌานแล้ว ง่ายไปหมด จะไม่บอกว่าง่ายดีกว่า ทำได้อยู่ ก็แนะนำได้อยู่เหมือนกัน แต่เราก็ต้องทำในสิ่งที่ควรทำ เราจะไม่ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ มีอยู่สองอย่างในชีวิตประจำวัน เราจะทำในสิ่งที่ควรทำ อย่างที่เราได้มานั่งปฏิบัติรวมกันในวันนี้ มันเป็นสิ่งที่เราควรทำ เราจึงทำ ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่เราไม่ควรทำ แต่เราอยากทำ สิ่งที่เราทำมันเป็นกรรมดี กรรมดีที่เราสั่งสมมาจากในอดีตชาติ ให้เรามานั่งประพฤติปฏิบัติอยู่ด้วยกันแบบนี้ มันเป็นกรรมดีของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเริ่มต้นใหม่ก็คือการต่อลมหายใจในปีนี้ไปจนถึงปีหน้า หลังจากออกจากสมาธิเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเมื่อสมควรแก่เวลาอาตมาก็จะ แสดงธรรม แต่จะให้พักผ่อนก่อน สิบนาที สิบห้านาที วันนี้เราจะทำความดีแก่ตนเองเยอะๆ แล้วก็อาตมาก็จะแสดงธรรม ให้มันต่อ จนจบ เปรียบเสมือนกับอาตมาเปิดคอร์สเลย อาตมาอธิบายแบบนี้แหละ แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าอธิบายแล้วมีความสุข เพราะว่าเห็นคนน้อย ถ้าเห็นคนเยอะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ คนเยอะบางคนก็ไม่เข้าใจ พอเราสังเกตก็เออเขาไม่ได้ฟัง เขาไม่ได้เข้าใจ แต่พอมาอธิบายแบบนี้คนน้อยแต่เข้าใจ มีความสุขในการอธิบาย ถ้าเป็นที่อื่นเขาก็ต้องให้คนมาหาเยอะๆ มานั่งรวมกันถึงจะพูดให้ฟัง ธรรมะที่เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งแบบนี้ ถ้าคนน้อยก็ไม่อยากแสดงธรรม เพราะไม่มีค่าบูชาธรรม แต่พอทีนี้เราได้พูดความจริงอะไร เราก็ไม่ได้อยากได้จาก การให้ทานเป็นธรรม ธรรมทานที่เราได้มา มันเป็นความสุข สิ่งที่เราได้ยินมันก็มีความสุขเหมือนกัน เกิดความปิติใจ อยากจะออกจากบ้าน อยากจะหมดภาระ ถ้าเราปฏิบัติจนเห็นสังเวช คนนั้นก็จะออกจากบ้านทันที ถ้ายังไม่มีสังเวช ก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากสังสารวัฏได้ ความหมายของคำว่าสังเวชก็คือ ไม่เอาอะไรอีกแล้ว ไม่อยากได้อะไรอีกต่อไป วันใดวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมารีบมาปฏิบัติเลย ไปได้อย่างรวดเร็ว ตราบใดที่ยังไม่มีสังเวช ยังไม่อยากได้ ยังไม่อยากหลุดพ้น ยังต้องการความสำเร็จ ยังไงก็ไม่เจริญสมาธิได้อย่างลึกซึ้ง วันใดวันหนึ่งเมื่อจิตของเรามีความสังเวชใจ เราจะเจริญสมาธิได้อย่างลึกซึ้ง ถึงจะช้าหรือจะเร็ว ก็หลุดแน่นอน อยู่ที่สังเวช อยู่ที่การสละออก ปฏินิสักขะ ปณินิสักโข การสละออกทุกอย่าง เมื่อเราสละออกทุกอย่างนั่นคือความกล้าหาญที่เขาเรียกว่าวิริยะสังวร ถ้าเรามีความกล้าหาญออกจากบ้านจากเรือนมาปฏิบัติแบบนี้แหละ แทนที่เราจะไปสถานที่มีคนเยอะๆ เป็นสถานที่มันกว้างขวาง บางคนก็เดินมา อันนี้ก็สิ่งที่ควรทำที่เราจะต้องทำ เขาเรียกว่าสิ่งที่ควรทำ บางคนก็มาจากประเทศลาว บางคนก็มาจากกรุงเทพ บางคนก็มาจากนู่นร้อยเอ็ดจากสุรินทร์ก็มี เห็นไหมเรามา มาด้วยความกล้าหาญ ไม่ใช่ว่ามาเพราะ มาทดสอบ แต่เป็นการมารู้ มาเห็น มาได้ยิน สิ่งที่เราไม่เคยได้ยิน เพราะว่ากรรมดีมันส่งมา แต่การรักษากรรมดีของเราต้องรักษาไว้เท่าชีวิต จนกว่าเราจะเข้าใจในสิ่งที่เราอยากจะเข้าใจ และเราจะเห็นในสิ่งที่เราอยากจะเห็นใน อนาคตก็คือการหลุดพ้น หลังจากนี้ไปเราจะต่อลมหายใจ เราจะไม่หยุดหายใจ ถ้าเราหยุดหายใจก็คิดว่าเราจะตาย แต่ถ้าเราหยุดกำหนดลมหายใจ แสดงว่าเรายอมแพ้กิเลส